รถจอดใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ มีรถคันหนึ่ง แต่รถคันนี้ขับโดยป้านะครับมีป้าคนหนึ่งขับรถไปสักพักจอดเสร็จไม่รู้ป้าคิดยังไงเปิดประตู ฝั่งคนขับพอเปิดประตูมาเสร็จปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาพอดีครับมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแล้วมอเตอร์ไซค์ ชนกับประตูป้าปรากฏว่ารถก็ไปทางน้องที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปอีกทางหนึ่ง ปรากฏว่ารถเสียหายรถมอเตอร์ไซค์เสียหาย น้องที่ขับมอเตอร์ไซค์บาดเจ็บ ในกรณีนี้เนี่ยป้าที่ขับรถแล้วเปิดประตูเนี่ยแกผิดแน่นอนครับ เรามาดูกันว่าน้องที่ขับมอเตอร์ไซค์มีอะไรที่จะช่วยน้องได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับหนึ่งน้องก็สามารถที่จะเบิก จากพรบของรถมอเตอร์ไซค์เองคือรถของน้องเนี่ยได้ 30,000 บาทนะครับ ถ้าน้องรักษาไม่หายนะครับน้องก็จะมา เบิกค่ารักษาพยาบาลจากพรบของรถป้านี่อีกได้อีก 50,000 บาทนะครับรวมเป็น 80,000 แล้ว น้องก็ยังไม่หายอีกน้องก็ยังสามารถที่จะ ใช้ค่ารักษาพยาบาลของประกันภัยของรถป้าได้อีกนะครับขั้นต่ำก็ 300,000 หรือไม่ก็ 500,000 หรือไม่ก็1 ล้านเราจะต้องไปดูช่องที่เป็นคำว่านอกนะครับว่า คุ้มครองบุคคลภายนอกเท่าไหร่เราต้องหากรักษาไปแล้วนะครับน้องทุพพลภาพหรือพิการนะครับน้องก็จะมีเงินช่วยเหลือจากพรบตั้งแต่ 300,000 ถึง 500,000 บาทนะครับพรบ ของรถมอเตอร์ไซค์พรบของรถยนต์และประกันภัยของรถยนต์มีประโยชน์มากแค่ไหน หากป้าที่เปิดประตูรถจะต้องมาเตรียมเงิน ที่ต้องรักษาน้องเนี่ย ทันทีทันใด คงไม่มีนะแต่อันนี้เนี่ยเราใช้พรบและประกันที่เราทำอยู่เพื่อช่วยรักษาน้องให้น้องหายและให้น้องมีสุขภาพกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของพรบและการทำประกันภัย ยังไงก็ไม่ว่าเราจะขับรถเราจะจอดรถเราจะเปิดประตูรถเราต้องมองรถทั้งข้างหน้าข้างหลังให้ดีๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเปิดประตูไปเนี่ยจะมีรถมาชนประตูเราไหมอย่างน้อยอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการทำพรบและการทำประกันภัยนะครับใครมีปัญหาเรื่องประกันส่งคำถามมาที่ inbox นะครับผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามครับฝากติดตามเพจแก้ปัญหาภาษาประกันด้วยนะครับผมกิติไทยบัณฑิตสวัสดีครับ